สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะค่ะค่ะมื้อนี้ก็คือเก่านะคะค่ะเอารายชื่อรายเสียงที่เพิ่นร่วมบุญมามาขึ้นให้ปู่เนาะค่ะและก็พร้อมกับมื้อวันที่ยี่สิบหกเนาะค่ะก็สิมีหลายผู้หลายคนเพิ่นมาอยู่ค่ะเพิ่นก็แจ้งไว้อยู่ค่ะคือมื้อนี้
อันนี้ว่าง
แม่ครูไปสั่งเต็นท์นะคะไปสั่งเต็นท์ถวายทางวัดป่าดอนภูนะคะวัดป่าดอนภูถวายเต็นท์หนึ่งหลังนะคะพร้อมกับเก้าอี้นะคะเก้าอี้เอามอบให้ทางอบตเนาะอบตตำบลหนองนาคำ
ครับผม ครับผม
ค่ะเพราะว่าเพิ่นก็ขาดเก้าอี้แม่ครูก็เลยว่าเออเป็นจังบุญคันแม่ครูแม่ครูเว้ามือมือขึ้นขึ้นอิหยังก็ขึ้นบ้านนาหวานแหม
ครับ
วันเกิดแม่ครูว่าคันถูกเลขโชคหมานสิซื้อเต็นท์ถวายทางวัดบ้านดอนภูนำเด้อแล้วก็เก้าอี้แล้วก็เลยได้อีหลีนะคะแม่ครูก็เลยว่ามื้อนี้สิไปเอาเก้าอี้ให้เพิ่นเนาะค่ะกับเต็นท์ค่ะเต็นท์ก็สิได้มามื้ออื่นนี่ล่ะไปสั่งเรียบร้อยนะคะอ่ะอันนี้ก็คุณพ่อจำลองแม่ณฤมลนะคะค่ะสถาอุ่นค่ะเพิ่นโอนมารวมบุญมารวมหมดทุกอย่างนะคะ สี่พันบาทนาคน้อยหนึ่งร้อยนะคะให้นาคน้อยหนึ่งร้อยแม่ครูหนึ่งร้อยนะคะพร้อมครูตาสามร้อยถวายรวมบุญมา สามพันห้า นะคะพร้อมกับนางพจนีบุญมานะคะพจนีบุญมาถวายปู่ห้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะค่ะผ่านมาทางแม่ครูพร้อมกับนางนิตยาไขวารีนะคะเทศต้นให้ได้ว่าสันเนาะค่ะ สองพัน บาทผลไม้เก้าอย่างทิปแม่ครูก็มีนาคน้อยมียิ้มมีนาชามีวันคนละร้อยนะคะยิ้มหนึ่งร้อยเอาแม่ยืมไป
เอาแม่แม่มาอาจารย์
แล้วก็นาคน้อยแล้วก็มีนาชามีวันนะคะค่ะสาธุค่ะอันนี้ค่ะเพิ่นรวมบุญมาทางยิ้มนะคะอันนี้ทางยิ้มก็นางจุฑาพรแป้นสุขานะคะถวายปูหนึ่งร้อยบาทให้ทิปแม่ครูหนึ่ง
มาอาจารย์
บ่ผมจะเปลี่ยน
ร้อยให้ ทิปยิ้มหนึ่งร้อยเอาแม่ยิ้มให้ยิ้มหนึ่งร้อย
ขอบคุณครับ
อันนี้ก็นางดวงจันทร์รางศรีนะคะอุทิศให้พ่อนะคะค่ะถวายปูหนึ่งพันบาทออกค่ามะลำหาร้อยแม่ครูสามร้อยยิ้มสองร้อยนะคะเอาให้ยิ้มหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้ค่ะนายจากระดุลนะคะถวายปูหนึ่งพันแม่ครูสองร้อยยิ้มสองร้อยนางร้อยหนึ่งร้อยนะคะ นาคน้อยหนึ่งร้อยค่ะ ยิ้มสองร้อย นางบังออนเทศพรมนะคะถวายปู่หนึ่งพันยิ้มสามร้อยแตงโมสามร้อย มีเงินทอนบ่ยิ้มคนละสามกับแตงโมทอนมาสี่ร้อย นาคน้อยสองร้อยเอกวันคนละสองร้อยนะคะ นาคน้อยสองร้อย ค่ะ แต่ว่าได้หักในตัวของ
โอ้ หักอีหลีหักอีหลี
มาแล้วมาต้องหักในตัว จังสี่ตัวนี้ นางลัคนาวดีนะคะภูภูนิพนธ์ภูนิคมนะคะถวายปูหาร้อยแม่ครูสองร้อยยิ้มสองร้อยนางน้อยสองร้อยค่ะ ยิ้มสอง แล้วก็นางสุคนงอกทรัพย์นะคะถวายปูสามร้อยแม่ครูหนึ่งร้อยยิ้มหนึ่งร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
นางรัตนาศรี ศรีสินชัยนะคะถวายปูหนึ่งพันบาทยิ้มสองร้อยแม่เออแม่นักหน่อยสองร้อย
<laughs>
เอานางน้อยทอดมาเปลี่ยน เออทอดมาเปลี่ยนเลยแล้วยิ้มสอง
มันหลงเนาะเขียนมาจะเขียนแม่ครูแม่ครูเขียนแล้วก็ไปนาคน้อยแล้วแหละ
แม่ครูแม่นางน้อยสิ
เออ
ของยิ้มไปตัวค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะนี่ผ่านมาทางแตงโมนะคะ นายวิรยุทธ์ดาวงศานะคะถวายมหาร้อยบาทนะคะ แล้วพร้อมกับนางอัมพร ค่ะถวายปูแล้วก็ให้แตงโมหนึ่งร้อยบาทนะคะอ่ายืมมาไป ยืมถึงกันบ่อืม นางละไมโกนจอหอนะคะร่วมบุญกับปูลี่แม่คู่สี่ร้อยบาทแตงโมหนึ่งร้อยค่ะ อันนี้นางพัชรา นะคะ ร่วมสร้างเจดีย์หนึ่งพันบาทถวายปู่ตาหาร้อยแม่ครูหนึ่งร้อยแตงโมสองร้อยยิ้มหนึ่งร้อยค่ะ แตงโมสองยิ้มหนึ่ง
ครับ
ค่ะ อันนี้พร้อมครอบครัวนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เจพิษนะคะเจพิษร่วมบุญค่ะพร้อมครอบครัวร่วมบุญมีรายชื่อนะคะมีติปร่วมจ้างหมอลำพร้อมนะคะให้นางน้อยหนึ่งร้อยแตงโมหนึ่งร้อยค่ะ นางน้อย อันแตงโม พร้อมกับค่าจ้างหมอลำสามร้อยรวมบุญหนึ่งพันบาทนะคะสาธุนะคะ
<laughs> เนาะเออต้น
หมดแล้วเนาะ
ครับมื้อเช้านี้ก็มี เอฟ ซี นะครับแก่น้ำมาเนาะแม่ครูเนาะครับมาจากกรุงเทพมหานครครับ
ค่ะอาแม่น
เอาไว้ให้ปูก็ได้
เพิ่นเพิ่นมาตอนแรกน่ะยิ้มเพิ่นเป็นจั่งซี้เพิ่นว่าเริ่มเพิ่งจะเบิ่งปู่
ครับ ครับผม
เบิ่งแล้วเพิ่นก็เลยมีโชค
ครับ
เพิ่นก็เลยได้เรื่อยๆเพิ่นเอาน้ำไปถวายมื้อนั้นก็ไปถวายที่หอปู่ตาเนาะ
ครับผม
ทางทางวัดศาสนุบุญน่ะค่ะนำแม่ครูไป
ครับ
เวลา
ปู่ก็บอกว่าเก้าเจ็ดจั่งซี้เพิ่นก็จำงวดนี้เพิ่นได้อีก
ครับ ครับผม
ได้เพิ่นเพิ่นแก่น้ำมาอีกแล้วก็มาถวายปัจจุปัจจัยเพิ่นว่างวดหน้ามาใหม่ปู่รู้จักบ่ส่งค่ารถเลาเท่าใดสิบเจ็ดบาท
ครับ สิบเจ็ดบาท
อืมสิบเจ็ดบาทว่าหนึ่งหั้น
ครับผม ครับ
ค่ะเพิ่นมาเทิงแม่จ่อยแม่จ่อยก็มาเพิ่นตัดชุดนักเรียนเรียบร้อยแล้วเลาว่า
ครับ
<laughs> พร้อมแล้วปู่พร้อมแล้วว่าซั่นว่า
ตั้งแม่เตียงหาเตรียมแล้วนะอะไรนี่แหละ
เออแม่เตียงก็เตรียมแล้วสิแม่เตียง ถ้าเบิ่งแม่เตียงใส่กระโปรงนักเรียน นักเรียนใหญ่บัดนี้เนาะ ปู่ก็คักแล้วเนาะเอาใส่ชุดนักเรียนมามามาฟ้อนกลองยาวได้เด้อ
เออ
เออเออมีกลองยาวพร้อมนะคะ
ครับผม
กลองยาวเจ้าภาพก็พ่อพ่อกบกับอั่นคุณเปิ้นนะคะ
ครับผม
แม่นบ่พ่อ
ครับ
ค่ะพอดีแม่ครูเพิ่งตัดสินเอากลองยาวมื้อนี้บัดนี้แล้วว่าสิบ่เอาคือหยังสิเต้นให้ปู่ บัดนี้จั่งใดบุมื้อเช้าเลาบ่เว้าเลยเลาบอกว่าแม่ครูก็มีแนวสะกิดใจพ่อกบบ่ทันเว้าเดะอันกลองยาวนี่สิเอาบ่ฮึวันที่ยี่สิบหกว่าซั่นแม่ครูว่าแต่ว่าคันถามปู่เลาเอาโลดก็เลยว่าจั่งซี้นะพอดีโดนเติบพอดีเว้าจบพอดีพ่อกบมาว่าสิเอากลองยาว
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นขอปู่ไว้นะคะเพิ่นขอไว้มันก็สำเร็จค่ะ
ครับ
ค่ะ
หลายผู้หลายคนเนาะค่ะเพิ่นร่วมกลองยาวงวดก่อนก็แม่นเนาะค่ะค่ะหลายสิ่งหลายอย่างที่ เอฟ ซี ร่วมบุญมาแม่ครูก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะค่ะแล้วก็รอติดตามวันที่ยี่สิบหกนะคะไอ้นิสาที่ท่องจันทร์ลุงโลดเพชรธงชัยแล้วก็มีเพลงใหม่นะคะอ้อมกอดมือสังหารนะคะของไอ้นิสาที่ท่องจันทร์พร้อมกับกอลำก่อนว่าเป็นกอลำเป็นเพลงนะคะของแม่ครูคิดฮอดมือสังหารนะคะเด้อลองแก้กันลองตอบกันรอติดตามถ่าย เอ็ม วี เร็วๆนี้บ่นานเกินรอนะคะบ่เกินอาทิตย์นะคะเดี๋ยวก็ได้รับชมรับฟังนะคะทางของแม่ครูทางช่องของแม่ครูนั่นแหละค่ะจังรอติดตามเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะอ่าบัดนี้ก็นิมนต์ปู่เอาไปจะคือใส่เสียหนาวแล้วบ่ สาธุสาธุสาธุ
เออมาอีหยังนั่นน้อย เออวันนี้เป็นวันที่ชาวถามไม่ใช่วันเป่าใช่หรือไม่ลืม
ครับปู
เออเมื่อคู่เรื่องบอกความฝันให้ฟังบ่เรื่อง
ครับ
โอ้เมื่อคู่ก็คือลกคือเรื่องฝันเลย สองถามว่าแข่งว่า
แล้วได้สองสามปี
อืม เว้ารู้เรื่องมือเข้าบาดน้ำคือเว้าให้คนฟังผัดเว้าเพราะเว้าใช่ไหมเรื่อง
ครับปู
เออเมื่อครูฝันเหมือนเห็นเรื่องสามของนี่เลยว่าท่านว่าเนาะ
ครับ
เออเมื่อนี้ว่าที่สองสามน่ะเรื่องพ่อก็เรื่องเดียวเว้าเนาะ
ครับ
เออแม่ครูฝันว่าที่ชาวถามอืมเท่าสองเท่าสามมันน่ะเมื่อครูฝันอ่ะ
ครับ
อืม พอคือแกล้งแล้วมันก็จะเป็นเท่าถามก็เนาะ
ครับปู
อืม เออนี่มนต์ปุกตามาเจรจาด่วนขณะนี้ลูกหลานรอพ่ออืมรอพ่ออะไรมันก็จะเที่ยงจะค่ำจะมืดจะแรงแล้วอาหารแรงอาหารเช้าอาหารเที่ยงอาหารกลางวัน ก็ต้องรอปู่ตาแค่นั้นว่าฉันว่ายืมอืม
ครับ
อืมนะ จากที่นี่คือแก่หน้าเด้อลูกเด้อ เออมันอยู่กับบุญชิ้นท่านั่นแหละอีหยังก็ได้อืมคือปรากฏขึ้นมาให้เห็นนี่ก็ได้ อยู่ที่ความเชื่อและศรัทธา ถ้าไม่มีความเชื่ออืมเฮ็ดไปน้ำคือคือดอกกูจะขึ้นข้าวเออว่าเลขคือฉันดอกกูก็ได้ไปเบิ่งอืมกูไปแล้วกูก็เฮ็ดกูถือเด้อว่าค่ะอืม โอ้กับปูกับปูสี่ตัวขนาดน่ะถูพูดน่ะเบาอย่างเดิมอืม
ครับปู
กูได้ว่าสมมตินั่งว่าแวบแวบคือคนมันตื่นไปบ่ได้ดอกกูบ่เคยหูเคยเห็นในชาตินี่จ้างกับบ่มือกับมือในชาตินี่ละเดิม
ครับ
ก็เห็นรู้จักชื่ออะไรเริ่ม เนาะ
ครับ
เออนี่แหละมันบ่เกิดความเชื่อเริ่ม ข้างไปเว้าทับผมโจมตีคนจังเสียอย่างเริ่ม
ครับปู
มันคือได้มองจังไดพ่อขอถามมันยืมยืมคือไห้เขาบอกยืม
บ่ครับ
บ่ไห้เลยเนาะ
ครับ
แต่มันไปขอบอกว่ากูข้างบักยืมแล้วปากมากปากเปลือกเว่าก็คือจังกูข้างบักอันนี้นะยืมไปยืมยืมคือไห้บ่บักม่วง
บ่ครับ
อืม เพราะแตกต่างนี่แหละ มันบอก
ครับ
อืมคือคือกูว่าไปกับไปที่นั่งนั่งแล้ว นาบูกับนาบูผู้ให้กับผู้ให้เบากับว่าม่วงเออกูไปคือคือแบบไม่ช้านะกูว่ามันมันมืออันนั้นอันนี้กูไปขอคือคือแบบอีนั่งนั่งว่าอย่างนี้เขาว่า บ่มีบ่ใช่อีนั่งนั่งว่าตัวให้คือเลย
อืม
มันมือปะใหญ่อีนั่งนั่งว่าก็บ่มีอืมว่าก็คืออย่างนี้
ครับ
บูตื่มดิอืม มาเปิดกันค่ะ เพราะฉะนั้น ลูกหลานเอออยากมารวมกินรวมทานได้เงินเพิ่นช้าว่าเพิ่นปวดเรื่องนี้ถึงว่าฉันเริ่มว่าน่ะ
ครับ
อืม ผู้ใดไปหอปูตาช้ายาเก้าเก้าเกิดช้ายาเก้าเก้าเปิดเออได้เงินมาผู้ใดไปกับพวกเรื่องเงินถึงผู้อยากร้องไปเบิ่งนี่ว่าช่าง พอดีเรื่องมาเรื่องมา
ครับปู่
มาแล้วผู้ถือกับของบ่ถือเรื่องมา เออไม่โจมเลยว่าโอ้กูเข้าเชื่อแล้วเข้าเข้าเข้ากูไปมาแล้วถามกูเนี่ย ต้องถามกูเนี่ยกูให้เป็นหนี้เติมกูจ้างบ่ได้รู้ได้ว่าเขาจะปวดเปลี่ยนหนี้ถึงไปหาปูตาปูตาว่ารู้คือตาย คือปล่อยเลยปล่อยคู่มือคู่มือจะไปถือถือไปทางเดิม
ครับ
ว่าให้ปูน่ะ
<chuckles>
เนาะบ่หูจักของดีเลยเนาะ เออนี่แหละอันนี้มันก็แล้วแต่หัวมกหัวใจแล้วแต่ความคิดปัญญาภายมันเนาะเรื่องเนาะ
ครับปู่
ความเฉลียวความฉลาดประเทศชาติจะได้เจริญ เออบ่ได้คิดโคตรกับบทกับเหรียญผู้ใดหรอกเออพอมานั่งเว้ารู้สึกก็แล้วแต่ไผจะเชื่อบ่เชื่อก็แล้วแต่ เออบ่ได้จ้างพ่อเปิดหรอกยืม
ครับปู่
แม่งบ่
แม่นครับ
มานั่งเว้ารู้สึกก็บ่ได้ยากนำผู้ใดค่าไฟก็บ่ให้เสียทอย ผู้ตามเงินเสียอยู่เรื่อยๆ
ครับปู่ครับ
เนาะ อืมเว้าข้อกับบ่ได้ให้ผู้ใดยากนำเด้อ เออผู้ใดอยากฟังก็ฟังผู้ใดบ่อยากฟังก็เลื่อนไปกันทั่วขั้นช่างบักยืมก็ได้เบิ่งช่องบักยืมเบิ่งช่องอีแตงโมนั่นน่ะอืม ขั้นบ่มาอีแตงโมก็เบิ่งช่องอีนัทชาขาแดงนั่นน่ะอืม บ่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 คือข้านรออีนัทชาก็ได้ก็มันเฮ็ดหนังดูเออ หามือมันก็ลงคลิปเทื่อนึงอืม กูสิเบิ่งช่องบักเอกดอกว่าข้างบักเขือเอกว่าข้างไปเบิ่งกับมึงก็มันเบามันคายไปทั่วถือทั่วแดงบ่ได้หัวทักหัวขวมไปว่าเออ กูข้างช่องบักอันนี้กูสิเบิ่งช่องบักเขียนบักแอ๋ดอกว่าข้างว่า อืมกูเบิ่งไปเบิ่งมาก็บอกแต่ภาษาไทยกูก็ฟังบ่รู้เรื่องกูเป็นคนบ้านนอกว่าข้างเออสวัสดีนะครับวันนี้มาที่หอปู่ตาหรือหอปู่คือปะขาวนะครับอันนี้สวยเขียนบอกเออบอกเริ่ม
ครับปู่
เออทุกทุกคนนะคะผู้การปู่ตา บัดนี้เขาเป็นคนบ้านนอกเรื่อง
ครับ
ใครจะฟังบ่รู้เรื่องอืมเขาว่าโอ้กูบ่ฟังดอก ช่องบักแขกบักแอ๋นั่นอืมฟังบ่รู้เรื่องอืมเว้าไทยบ่เว้าลาวบ่โปกโปกคือบักเยี่ยมกูบ่มองบักเยี่ยมดอก บักเยี่ยมมาเว้ามารัวกลัวกลัวเรื่องบักเยี่ยมก็ได้ให้กูก็คือช่างมันดอกให้ถ้ากูก็ได้เรียกน้ำมัน
<chuckles>
กูเรียกโอ๊ตขาเบิ่งว่าฉันเยี่ยม
ครับปู่
อืมแต่ว่าก็ได้เป็นผลพ่อยได้ว่าเนาะ
อืม
อืมนี่เขาเอิ้นช่างบ่กิน
<chuckles>
เออช่างพ่อหยงโหยมาเริ่ม
ครับปู่
อืมมาเปิดกันขันเนาะแล้วจะกินไก่ไฟมันเนาะลูกเนาะ
ครับ
เออกินไก่คนเสียเขามาหาเข้าผู้เดียวเป็นไปบ่ได้เด้อลูก